อืมวันซืนเดินสายเดินอย่างเก็บสายเรียบร้อยเสร็จก็อัน วันนี้เอาหน้ากากใส่ แล้วก็ ติดไฟ ไฟอยู่ด้านหน้า สวิตช์มันก็ ล้อสวิตช์ปิดเปิดของอันขั้ว แปดห้า สุดท้ายสวิตช์สองตัวจะอยู่มุมนี้เขาจะหันออกนี่นะ อืมเพราะว่ารถ ฟินนี่มันบ่เหมือนรถมิโอ อย่างมิโอนี่ฝาครอบข้างๆมันจะมีหูมีอย่างอยู่ อืมเขาจะออกด้านใดก็ได้เอาสายสอด เออจะบ่เคยมีปัญหาอย่าง แต่รุ่นนี้นี่มันทึบหมดเลยถ้าเขาจะเอาอยู่ตรงบนนี่นะ ต้องเจาะ แต่เขาจะบ่เจาะแล้วนี่ สอดตังลุ่มมาก็อยู่นี่เลยเพราะว่าจ่องนี่ก็ใจประโยชน์อย่างได้มันจะนัก ขวดน้ำกับขวดน้ำน้อยๆอ่ะขวดกลางๆที่เขาซื้อในเซเว่นบางรุ่นยังใส่มันได้เลย บ่เคยมีประโยชน์อย่างอะจ่องนี่เพราะฉะนั้น สวิตช์สองอันจะอยู่นี่ เขาจะเขาจะบ่เจาะชุดสี แล้วก็ใจอันผ้าเทป เนี่ยเทปสีแดงยี่ห้ออย่างโหแน่นขนาดเลยนี่ เนี่ย ได้เอี่ยพอกะบอดี้มันบ่มีรุดนี่นะ แล้วก็กำลังไฟมันนี่ไฟเหลืองกำลังไฟจะต่ำกว่า เออแล้วก็ไฟขาวจะกำลังไฟแจ้งกว่า เบื้องต้นก็ฟิวส์มันจะมีอยู่สองตัว เขาใส่ขั้วที่ ออกจากกุญแจเออไม่ใช่ออกจากอัน ตัวเส้นแปดห้านั่นอันหนึ่ง แล้วก็ใกล้แบตนี่อันหนึ่ง ต่อมานี่ขึ้นโค้งข้างบนลบสายลุ่ม แล้วก็มาเข้าล็อกนี่ ไล่ขึ้นมา เออ เบื้องต้นที่เขาเปิด จี อี นี่นะเปิดถึงไฟสูง แล้วก็ตัวนี้เปิดไฟขาวกำลังไฟสูงสุดนี่ ตัวโวนนี่มันจะ อาจจะไฟลดลงน้อยหนึ่งแล้วสักกำมันจะค่อยๆขึ้นมา ถ้า จี อี นี่แสดงว่าตัว มัดไฟกับแผ่นชาร์จเขาปกติ แต่ปกตินี่มันก็มีอยู่สองอย่างนะถ้าว่าแผ่นชาร์จดีๆนี่ เขาเปิดไฟเต็มระบบนี่นะไฟมันบ่จะบ่ลดลงอันนี้เขาเคยหันละ ของบิ๊กไบค์ เปิดเปิดไฟเต็มระบบนี่นะไฟมันบ่จะวูบลง ถ้าไฟวูบลงนี่ผมบอกว่าไอ้ตัวแผ่นชาร์จมันบ่บ่เสถียรอย่างของมันของรถบิ๊กไบค์นี่เปิดจะใจแผ่นชาร์จไอ้เขาห้องอย่างมัน แบบสองระบบอ่ะเขาเขาก็บ่เข้าใจมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อืมแบบนั้นนี่จะเสถียร แต่ของเขานี่แผ่นชาร์จธรรมดา ลดลงแล้วมันก็จะค่อยๆขึ้นมา และแหมอย่างหนึ่งถ้าว่าเปิดหมดแล้วก็ไฟลดลงลดลงนั่นเออระบบของมึงกับแบตอย่างต้องระวังให้ดีเลย แต่ตัววัดโวลต์นี่เพราะว่าเราติดด้านนอก มันผ่านโหลดผ่านอย่างมาเซ็ตนี่นะมันมันก็ลดลงไป เออ จากที่ว่า สิบสามจุดสาม นี่เราจะต้องบวก ศูนย์จุดเก้า หรือ ศูนย์จุดแปด นี่แหละถึงจะเป็นกำลังไฟแต้ๆของแบตเพจ อืม เนี่ยแต่กี้มันวูบลงก็ขึ้นขึ้นลงลง อย่างน้อยสุดก็ยังบ่เคยมีปัญหา เพราะฉะนั้นเอ่อปิด มีสวิตช์สามสเต็ปไฟหน้าเอาของอันยามาฮ่านั่นมาใส่ ใส่ได้ใส่ได้พอดีเลยบ่ต้องบ่ต้องไปเนี่ยอย่างหูมันซุบเข้าไปก็ได้แล้ว แต่ทีนี้นี่เนี่ย ถ้าเราเอาอย่างมาใส่นี่นี่นะระวังน้ำเข้านะ ถ้าน้ำเข้านี่บอกได้เลยว่ารถฟินนี่สนิมยอกแน่นอนที่สุดเลย เออมันมันบ่จะทนอย่างสปาร์กนะ สปาร์กนี่เขาล้างน้ำอย่างจะได้นี่เบื้องต้นที่สุดร้อยละเก้าสิบห้า ตั้งไหนก็บ่เคยเป็นอย่าง แต่ตัวนี้ขนาดเขาบ่ล้างตั้งไหนบางตีบ่บ่สนิมกินนะเขาก็บ่ฮู้ว่าในโรงงานเพิ่นเนี่ยมันจะได้ คลิปที่แล้วเคยถ่ายคือหันอยู่ตัดคอ เออน็อตคอ เพราะฉะนั้นเขาถึงบ่เคยยอมเนี่ยตัวนี้ ถ้าใส่นี่นะต้องหายางมาปิดนี่ให้ดียางกันน้ำ ถ้าบ่อั้นลงไปนะน้ำถึงไหนสนิมยอกถึงหั้น รุ่นนี้น็อตอะไรอย่างกระจ่างเวลาล่างเวลาอย่างจะไปให้น้ำขังนะน็อตมูนี่มันบ่จะทนนะนี่ มันบ่จะอย่างน็อตอันสปาร์กรุ่นเก่าลุยน้ำลุยฝนไว้เป็นสิบกว่าปีแล้วจะมาเป็นอย่างตัวนี้นี่ บ่ระวังนี่เลยเป็นง่ายขนาดไหนหมู่ที่อันน้ำขังน้ำอย่างนี้ ความทนทานของนั้นเหล็ก แล้วก็นี่ก็เกรดของเหล็กที่ใจมันก็เป็นไปตามนั้นยุคสมัย ลดต้นทุนเนาะพองามแต่บ่ทน แล้วอย่างน็อตนี่มันก็ขันนี่นะไปไปขันแน่นนะขันประมาณ เจ็ดถึงสิบนิ้วตันนะผมขันอย่างตัวนี้เขาขันประมาณ แปดเก้านิ้วตันก็ได้ ถ้าประเกณฑ์ดีมันถึงบ่หัวมันต้องไม่กลัว แต่ตัวนี้จะแน่นกว่า น็อตรุ่นใหม่นี่ขันบดีนี่รูด ขันบดีเกี่ยวรูดรับรองได้เลย รถรุ่นอื่นเขาบ่ฮู้นะ แต่สำหรับรุ่นที่เขาใจอยู่นี่มันติดเจอมันจะเป็นชี้ อืมก็แต่ละเสร็จสิ้นโดย สมบูรณ์ เปิดร้องนำกำ อืม เนี่ย ก็ได้อยู่ และส่วนของรถสปาร์คติดไซนะเขาถอดมาแล้ว ถอดมาขวางเนี่ยนี่ หมูไฟหมูรีรีเลย์เดี๋ยวออกมาก็จะเอามาใส่รถรถดีมกันนี่มันลองพอ ก็จะต่อจากแบตนั่นนะต่อจากแบตมาพอว่าอันมัดไฟรุ่นเก่ามันจะสู้ได้ก่อน แต่ถ้าติดแล้วเขาจะวัดแอมป์ตัว อืม โอเคเนอะ เกิดแต่อีละ ในส่วนโปรแกรมเออไม่ใช่ แปลนของมันนี่เขาซื้อมาเออได้มาจาก คนเล่นรถช่างไฟประเทศไต้หวัน มันจะบ่ใครเหมือนบ้านเขา ตัวแปดหกนี่จะลงโค้งนี่นะ เอออย่างบ้านเขานี่เขาส่วนใหญ่เขาจะบ่ต่อจี เออโอเคนะบ๊ายบาย